สวัสดีครับเจ๊แก้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น สามหนึ่งสอง FGC นะฮะลูกค้าครับเป็นตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย CATERPILLAR ของเขาณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดจะให้เทียบเจ้าตัวนี้นะลูกค้าครับกับรถที่ขายที่ศูนย์ CATERPILLAR บ้านเราเมโทรแคทบ้านเราเนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว สามหนึ่งสอง ดี ทู จี ซี บ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่าจุดแตกต่างเนี่ยก็คือเจ้าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นรถที่ผลิตในประเทศจีนแล้วก็นำมาขายในไทยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถที่ผลิตและก็นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยแน่นอนเรื่องสเปคเนี่ยบอกได้เลยว่าจัดเต็มไม่มี drop นะฮะเนื้อลงเนื้อเหล็กเนี่ยเหนียวแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับนี่สวย safety จัดเต็มมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยๆหล่อๆนะครับเดี๋ยวให้ดูแผงหม้อน้ำนะครับนี่เปิดมานะครับแผงหม้อน้ำกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยแล้วก็ตามสายเครื่องจักร CAT เขาจะมีสวิตช์เปิดปิดแบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยตัวนี้นะครับนี่เพื่อเพื่อหน้างานเนี่ยหยุดงานนานๆหลายวันนะครับก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตของเราในตัวได้ด้วยนะครับกันแบตรั่วไหลนะฮะกันแบตหมดนั่นเองนะครับนี่สวยนะครับด้านหลังติดโลโก้ CAT แบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ด้านขวาจะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่นะฮะ นี่แห้งกิฟแห้งกิฟนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแห้งดีมากๆเลยนะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับ CAT สามหนึ่งสอง FGC นะครับด้านข้างแน่นอนมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะนี่นะฮะเงาสวยๆนะครับตัวนี้นะฮะตะขอยกหนักแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะตามจากรถขุดจากญี่ปุ่นเลยนะครับนี่งามนะฮะ boom arm สวยรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับตัวนี้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าไปภายในหัวเก๋งกันนะครับลูกค้าครับนี่เชฟ นี่แต่ว่าภายในก่อนจะเข้าไปดูภายในเดี๋ยวแวะดูตรงเท้ากันนิดนึงตัวนี้จะมีในส่วนของตัวสลับ control นะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะก็สามารถสลับ control ตัวนี้ได้เลยให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งไล่สายเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงต่อไปแล้วนะครับหมุนมาแป๊บเดียวก็สามารถใช้งานรถได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปภายในกันลูกค้าครับ นะฮะ สภาพหน้าตาภายในสวยนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับนี่แล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นนะครับก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มกับตัวเดินกันนะครับนี่นะเดี๋ยวลองรอบต่ำสุดให้ดูนะครับโอเคมา ลองกดตัวก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะลอยได้สบายๆนะครับปั๊มนี่บอกได้เลยว่าแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะนี่นะครับฝั่งซ้ายนะครับกวักบูมเข้าออกสวิงซ้ายขวานะครับได้ดีปกติเลยพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่เดินหน้านะฮะ ถอยหลังนะครับ บิดตัวนะฮะ ทีละข้างนะครับก็สู้แรงได้ดีมากๆตัวนี้นะครับนี่นะฮะพร้อมบวกพร้อมลุยพร้อมใช้ปั๊มแรงตัวเดินแรงนะครับโอเคเดี๋ยวถัดไปด้านหลังกันต่อลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องนะฮะของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลย เนี่ยนะครับตัดขึ้นมาก็เปิดฝาเครื่องรอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะลูกค้าครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับวางเรียงไปแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR รหัส C สามจุดสี่ บี นั่นเองนะครับนี่สวยๆเลยเดี๋ยวเราดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับนี่นะฮะ นะครับแห้งๆสวยๆจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่าปิดฝาก่อนเชิบนี่นะฮะสภาพด้านหลังสวยหลังคาสวยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกชุดแพร control มอเตอร์สวิงของเขานะครับก็มาแห้งสวยเยอะมากจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่เนียนกริบสายเสริงไม่มีแตกนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในและก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว CATERPILLAR สามหนึ่งสอง FGC คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะแรงปั๊มเครื่องตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านนิดๆเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ